สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าการงานการเงินในเดือนสิงหาคมนะคะ ของเพื่อนๆชาวพิจิกจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ก็ไปดูโดยรวมนะคะ ดังนั้นก็เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะตรงกับทุกคนทุกท่านทุกเคสนะคะ คำทำนายใดที่ไม่ถูกตาต้องใจมาก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการดู energy ตัวตนของเพื่อนๆชาวพิจิกนะคะ ในเดือนสิงหาคมที่เกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ เพื่อนๆได้ไพ่เจ็ดดาบกลับหัวนะคะ เจ็ดดาบกลับหัว อืม มาคิดว่านะ ก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีการซุ่มทำอะไรบางอย่างก็ได้ บางคนก็อาจจะซุ่มทำโปรเจกต์ลับๆนะคะ หรือว่า ตั้งหน้าตั้งตา หาข้อมูล อะไรบางอย่างโดยที่ไม่ได้บอกใคร นะ แต่ว่าในเดือนสิงหาคมอ่ะ เหมือนจะเป็นเดือนที่คุณจะได้ปล่อยของอ่ะ <laughs> เป็นเดือนที่คุณจะได้ปล่อยของ เป็นเดือนที่คุณจะได้แบบ โชว์ฝีมือก็ได้ หรือเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าคุณได้ซุ่มทำอะไรอยู่ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีคน แอบทำอะไรลับหลังคุณ นะคะ คิดไม่ซื่อกับคุณในเรื่องการงานการเงิน แต่ว่าในเดือนสิงหา มันจะทำให้ ความลับ นะคะ หรือคนที่ทำอะไรลับหลังคุณอะ เหมือน มันจะมีสถานการณ์ให้คุณได้รู้อะว่า คนเหล่านั้นเนี่ยเขาทำอะไร <laughs> นะคะ โดยที่ไม่บอกคุณ นะคะ หรือเขาคิดไม่ซื่อกับคุณยังไง เดี๋ยวคุณจะได้รู้ หรือคุณอาจจะได้รู้ก็ได้ว่าคนที่เขาไม่หวังดีกับคุณน่ะเป็นใคร แบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ สถานการณ์การงานการเงินของเพื่อนชาวพิจิก ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรบ้าง ว้าว กลับหัวหมดเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะ อืม จริงๆนะ มาคิดว่า คนที่เขาแบบ คิดไม่ซื่อกับคุณนะ คุณจะได้รู้นะคะว่าเป็นใคร หรือตัวคุณเองนั่นแหละ นะคะ ถ้าเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะ เพื่อนชาวราศีพิจิก ถ้าใครที่มาย้ำว่าบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน บางคนเนี่ย คุณอาจจะ ทำอะไรที่ไม่ค่อยถูกต้องก็ได้นะ ตรงนี้ให้คุณระวัง นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณทำอะไรที่ผิดศีลธรรมหรือไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินเนี่ย อาจจะมีคนแบบว่า พยายามที่จะแบบเปิดโปง <laughs> แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดก็แล้วไป แต่ถ้าคุณทำน่ะ ให้ระวัง นะคะ ให้ระวังเพราะว่า พอความจริงเปิดเผยเนี่ย ชื่อเสียงที่คุณสั่งสมมาเนี่ย มันอาจจะเสียไปอะนะคะ มันอาจจะเสียไปประมาณนั้นก็ได้ หรือมันจะนำความทุกข์ใจมาให้คุณในภายหลัง นะ อืม ซึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีเนาะ แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งนะ อีกกรณีหนึ่ง มาคิดว่าถ้าใครที่ คิดไม่ซื่อกับคุณหรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้องกับ กับคุณนะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนทำนะ คนอื่น ก็มี มีแนวโน้มเหมือนกัน ซึ่งคุณจะได้รู้ นะคะ แล้วพอคุณได้รู้แล้วเนี่ย เหมือนคุณจะรู้สึกสบายใจอะ เออ คุณอาจจะสงสัยมานานแล้วว่า เฮ้ย เราควรจะร่วมงานกับคนนี้ดีไหม หรือเราควรจะ ลงทุนหรือทำธุรกิจคนนี้ดีไหม เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยซื่อสัตย์หรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันจะมีสถานการณ์ที่แบบว่า เหมือนเราอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับเขามาสักพักแล้วอะ แต่ว่า เหมือนเดือนนี้เดี๋ยวคุณจะได้รู้แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจ คุณโล่ง คุณไม่มีอะไรต้องคิดมากกับคนคนนี้อีกแล้ว แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะเลิกคบไปเลยก็ได้ นะคะ ว่าโอเค คนนี้ไม่โอเคแล้วแหละ ไม่ เราไม่ควรจะไป เสวนาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็มีอะไรอีก นั่นแหละ มันจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึก อ่า เพื่อนๆบางคนนะ อีก อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ เพื่อนๆพิจิกบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแฮปปี้ก็ได้นะ ไม่ค่อยแฮปปี้เกี่ยวกับ ตัวเองอะ เหมือนทำงานเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองเท่าที่ควร อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่า โอ๊ย ทำไมอะไรมันเยอะไปหมดนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกอะ คุณก็จะสามารถผ่านสถานการณ์ตรงนั้นไปได้ เรื่องราวดีๆก็คือว่า อีกหนึ่งเรื่องที่ม้าอยากจะบอก มันจะมี มันจะมีโอกาสบางอย่างที่คุณอาจจะเคยไปปฏิเสธไปก่อนหน้านี้ในเรื่องการงานการเงินนะ ถ้าคุณเคยปฏิเสธเรื่องโอกาสในเรื่องการงานการเงิน อะไรมาก่อนหน้านี้เนี่ย มาคิดว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาเนี่ย สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันจะกลับมาหาคุณอีก แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะ อาจจะ ไม่อยากรับก็ได้ แต่จะมี จะมีคนแบบว่ามามอบโอกาส ที่คุณเคยปฏิเสธนั้นน่ะ <laughs> ที่คุณเคยปฏิเสธมาก่อนหน้านี้ เออ มามอบให้ แต่มาคิดว่าคุณอาจจะไม่รับไว้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อืม แต่ให้ระวังนะ เรื่องการทำอะไรที่ผิดศีลธรรมนั่นแหละ ที่ ที่ ที่จะต้องเตือนนะคะ ถ้าเราไม่ทำก็อาจจะเป็นคนรอบข้างนะคะ เพื่อนร่วมงานลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ระวังดีๆแล้วกัน เอิ่ม ขอดูสถานการณ์การงานการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะว่าเป็นยังไงอืม ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มาว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ย คุณก็ทำงานหนักแล้วนะ ครึ่งเดือนหลังนี่อาจจะบ้าคลั่ง <laughs> เป็นช่วงคลั่งงานหรือเปล่า เพื่อนๆชาวพิจิก เนี่ย ก้มหน้าก้มตานะคะ ไม่สนใจนะคะ ใครจะอยู่ใครจะไป ฉันก็ยังคงก้มหน้าก้มตา ทำมาหากินต่อไปนะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละนะคะ ซึ่งในเขาเรียกอะไรอะ สถานการณ์การงานการเงินของคุณอะ มันก็อาจจะไม่ได้สดใสเท่าที่ควรอะ แต่ตัวคุณเองอะ มาคิดว่าเป็นเดือนที่คุณแบบ เป็นช่วงที่คุณขยันมากอะ <laughs> เออ หลับหูหลับตาทำ เออ ยากใช่ไหม ไม่เป็นไร ทำ อ่ะ คิดไม่ออกใช่ไหม ไม่เป็นไร ทำต่อไป อะไรประมาณเนี้ย อืม จะเป็นช่วงที่คุณแน่วแน่เกี่ยวกับเรื่องงานมากๆอะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานอะไรที่จะต้องริเริ่มสร้างสรรค์หรือทำใหม่ๆ หรือต้องลงมือลงแรงทำใหม่อะ มาคิดว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะทำ ถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไรเกี่ยวกับงานอะ คุณน่าจะเหมือนพยายามเคลียร์งานเก่าอะให้เสร็จนะคะ อะไรใหม่ๆเนี่ย คุณ คุณน่าจะยังไม่ ไม่พร้อมที่จะลงมือทำนะ ประมาณนั้นเลย ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าอยากออกจากงานเดิมไปเริ่มงานใหม่ มาคิดว่า เอ่อ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยนใจนะคะ เปลี่ยนใจไม่ ไม่ไปแล้วดีกว่า เพราะว่าถ้าไปอ่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ารายได้นะคะ หรืออะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะไม่ต่อเนื่องอะไรประมาณเนี้ย อืม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณน้อยใจ <laughs> น้อยใจเจ้านาย หรือว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ คุณจะไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วนะ แต่มาคิดว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความดราม่าหน่อยๆในชีวิตการงานการเงินการเงินของคุณนะ แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเหมือนคุณจะปรับจูนความคิดของตัวเองได้ว่า เออ ไม่เป็นไร ใครจะสนใจไม่สนใจ ฉันไม่แคร์ ฉัน ก้มหน้าก้มตาทำสิ่งที่ฉันอยากทำให้สำเร็จแค่นั้นพอ ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วคุณจะสามารถแบบจัดการความรู้สึกอารมณ์อะไรต่างๆของคุณนะในเรื่องการงานการเงินได้ดีนะคะ หรือถ้าคุณจำเป็นจะต้องทำงานที่ต้องมีการเจรจากับคนอื่น หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณจะสามารถทำได้ดีนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ซึ่งมาก็คิดว่า energy น่าจะ น่าจะดีกว่าครึ่งเดือนแรกด้วยซ้ำอะนะ อืม ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบทสรุปของเพื่อนชาวราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องการงานการเงินนะคะ บทสรุปของเพื่อนชาวราศีพิจิก ในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะอืม เนี่ยจริงๆนะ มาคิดว่านะ ต่อให้คุณเนี่ย จะบอกให้ดี ต่อให้ใครก็ตาม ไม่ให้โอกาสคุณ ไม่สนับสนุนคุณ หรือไม่เห็นคุณค่า ในงานที่คุณทำนะ คุณก็แบบ no สน no care จ้ะ <laughs> no สน no care จ้า ฉันไปข้างหน้าอย่างเดียว นะ คุณจะแบบว่าเหมือนกับไม่สนใจอะ อุปสรรคหรือว่าสิ่งดราม่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางอะ เออ เหมือนคุณจะแบบว่าก้าวข้ามผ่านมันไปได้อะนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วซึ่งมันจะนำความสำเร็จมาให้คุณด้วย เพื่อนๆชาวพิจิกบางคนก็อาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวกับ เอ่อ ต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือเป็นงานที่เราไม่คุ้นเคยก็ได้ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะทำได้สำเร็จนะคะ หรือว่าอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ในช่วงเดือนสิงหาคมอ่ะ อาจจะเดินทางเยอะนะคะ บางคนก็จะไปต่างประเทศหรือเดินทางไกลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ เอ่อ มีไพ่ Page of Pentacles นะคะ มาคิดว่า เอ่อ คนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าคนที่วัยเดียวกับคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาจะคอยสนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือคุณในเรื่องการงานการเงินอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้นะคะ มังกรกันพฤษภหรือเพื่อนๆชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ย คือหมาก็อยากให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ แล้วท้ายที่สุดแล้วอะเหมือนคุณก็จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและดราม่าทั้งปวงไปได้นะคะ ในเดือนสิงหาคมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกในการดูดวงนะคะ โดยการเสี่ยงทายนะคะ หนึ่งคำถามที่เป็น yes no question นะคะ หรือคำถามที่สามารถตอบได้ว่าใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ หากต้องการเวลาในการตั้งคำถามมากยิ่งขึ้น กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ ขอให้ Angel Answer ช่วยตอบคำถามเพื่อนๆชาวราศีพิจิกด้วยค่ะว่าคำตอบของพวกเขาคืออะไร ว้าว Big Happy Changes Abundance My God และ Peaceful Resolution เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ Abundance เนี่ยดีที่สุดในสำรับแล้วนะคะ มาคิดว่าสิ่งที่เพื่อนๆถามนะคะ มันคือ yes นะคะ หรือว่าใช่นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณถามนั้นนะคะ คำตอบคือใช่ แล้วมันก็จะนำการเปลี่ยนแปลง และความสุขครั้งยิ่งใหญ่มาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครถามในสิ่งที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่นะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันจะได้รับการแก้ไขไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ในท้ายที่สุด ว้าว ก็ยินดีด้วยนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการลงคลิปของมะในครั้งต่อไป สำหรับคลิปความรักนะคะ ในเดือนสิงหาคมก็อดใจรอกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพยายามรีบทำมาให้ชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ